โอเคเสร็จแล้วมาเสร็จแล้ว
แค่พูดเขาว่าตัดผม
แต่ผมมึงดูในรูปห้องเจเนอเรลอ่ะเออนั่นแหละ
ครูครูบอกพวกกัน ทำไมผมเป็นทำไมผมเป็นอย่างนั้น
ผม
อ๋ออ๋อคุณแพรบาร์เบอร์ครับ
มันไม่บอก
โอ้เก้าหมื่นเองเหรอวะ what the fuck
ว้า
มึงพูดถึงอะไรเด็ก
เกม
ตายละ
อะไร damage เก้าหมื่นนะเหลืออะไร
มัน เออ มีก็หมื่น
อ๋อ ไลเลนเจอร์กู damage สองล้านกับสี่สิบล้านอ่ะ
มึงก็เกนชิน
กูไม่ได้พูดอะไร
ถ้าถ้าห้องใครนะจากกูตีได้ล้านสองอะ ไอ้สัส
อ่าผู้การเล่าเลย
มันมีแบบ ต้องรู้กู จำไม่ได้ กูตาเกียดมันไม่ได้ชัดแต่กูรู้สึกว่า มันกูไปทำอะไรสักอย่างแล้วมันทำให้กู
ทำให้หัวมึง
ทำไมชะ
พังหาย
เออครับเอ่อชักว่าวในโรงเรียนเหรอ
เสียงกระตุก
อย่างที่มึงคิดนี่มึงอยากให้กูเป็นคนอยู่ไหมวะ มึงคิดอะไรมึงอยู่เนี่ย
เออ
เอาเอาที่มึงผ่านมาไม่นานหรอกนะช่างช่างเรื่องไอ้เหี้ยตัดผมแม่งไปก่อนไอ้เหี้ยนั่น
กูขอโทษนะเกนชินมึงกินไปกี่กิกแล้วนะ
ทำไม มากกว่าสามร้อยไม่ใช่
แต่อัปเดตหนึ่งแม่งเจ็ดกิกอะไอ้เหี้ย
ตั้งแต่มาบวชแล้วกันเพราะกูจำได้ดีที่สุดเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ไอ้ทั้งเจ็ดวันเนี่ย แม่งรู้สึกเหมือนกูได้พิซซ่ามาประเคนทั้งเจ็ดวันเลยไอ้เหี้ย
อะไรนะ
แล้วก็
อะไรนะ เสียงมึงฟังไม่ชัดเลย
เน็ตเหี้ย
อ่าอะไรนะ
คือเหมือนมึงคือเหมือนมันแบบเปิดไมค์ปิดไมค์อะบนหูฟังอะ
เนี่ยแหละปัญหาของไมค์โทรศัพท์มันกาก
กูไม่ได้ใช้ไมค์โทรศัพท์ไม่ได้กูใช้ไมค์คอม
นี่ไมค์คอมมึงเหรอ
เออได้ยินชัดยังวะ
เท่าที่กูฟังมานะเสียงไอเซนมึงชัดสุดเลยนี่ขนาดมันเล่นเกนชินอยู่ด้วยเนี่ย
เอ้ยกูจำเรื่องที่กูจะเล่าให้ไอ้แสนฟังเมื่อตอนที่อยู่ที่โรงเรียนได้ละไอ้แบบ
เปลี่ยนไมค์
ไอ้คือไอ้ช่วงบวชนั่นแหละเว้ยแต่แบบวันนั้นเป็นวันที่หมู่มันไม่ใช่หมู่หรอกมันเรียกว่าเป็นแบบ โอ้ยเฮียเฮียอะไรวะตะวัด
เอาใครเนี่ย
มึงพูดไปไม่ต้องสนพูดไปพูดต่อไป
โอ้โหไอ้เฮียนี่แม่งเล่นไปด้วย เกมเฮียอะไรวะ
กันดั้ม
แล้วทีนี้คือแบบใช่ไหมพวกกูได้รับตะควานพวกกูได้รับเลือกให้อยู่ที่วัดต่อเพื่อที่จะซักเสื้อผ้าของเพื่อนใช่ไหม คือมันจะเป็นผ้าโบงอะไรของพระเฮียอะไรอยู่แล้วนั่นแหละแล้วมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยอันนี้เป็นแบบ สุดๆของห้องเลยเว้ยไม่ไม่ใช่สุดๆหรอกแต่เหตุการณ์ให้มันทำให้เป็นเป็นที่รู้จักของทุกคนที่บวชอยู่ตอนนั้นเลยเว้ย แบบใครไม่รู้จักแม่งรู้จักเลย คือไอ้คนที่ไปออกไปคนนึงอ่ะ ไปทีนี้มันมีไอ้พวกที่ไป บิณฑบาตใช่ไหม อ่ามันมีคนนึงมั้งชื่อไอเตอร์แต่ไอเตอร์เนี่ยมันเป็นผู้พิการนะเออมันใช้ มันไม่ได้ใช้วีลแชร์หรอกแม่งกูไปล้อเป็นวีลแชร์สองไม่นะไอ้เหี้ยอ่ะทีนี้นะ มันเอาตัวสบงของมันเนี่ยไอเอิร์ธเนี่ยแม่งเสือกไม่รู้คิดที่อะไรอยู่แล้วไปดมแบบดมแบบของไอ้เฮียเตอร์ใช่ไหมแม่งได้กลิ่นปุ๊บแม่งจะเหม็นไงมันโดนปุ๊บมันวิ่งกลับไปอ้วกแตกเลยไปอ้วกมันไม่อ้วกมันไม่ได้ออกไปพ้นมันอ้วกไปแล้ว
เสียงกระตุกเสียงกระตุก
อ้วกกูเนี่ย
ไม่ไม่เนี่ยมึงกากกูเพราะกูยังฟังกูเงือกอยู่ถึงมันจะกระตุกจริงๆเถอะ
มามามาก็ตกไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้แสนนี่โทรศัพท์มึงกี่ปีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่มันก็ฟังรู้เรื่องนะ
อุปกรณ์เลยไหมเนี่ย
มันวิ่งไปข้างนอกใช่ไหมโอ้วิ่งออกมาแล้วมันอ้วกแตกในรองเท้าพวกกูเลย แบบวันนั้นก็คือยุนเลยเว้ย
อืม
พวกกูก็แบบไม่รู้จะทำไงดีพักเดี๋ยวก็ไปเอาไว้กวาด มันไปเช็ดสิวะ ส่วนวันนั้นพวกกูก็เหมือนจะไม่ได้ซักต่อมันก็เลยปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยงพวกกูไปเช็ดพื้นกัน
กูไม่เกี่ยว
เก่งจริง
ใช่หรือไม่พวกกูไม่เกี่ยว ใช่ไหม